ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมนะครับ มีให้ชมกันสามยุคเลยครับ ยุคต้น ยุคกลาง แล้วก็ยุคปลายๆของเขานะครับ ซึ่ง ยุคนี้น่าจะเป็นมีดที่ รู้จักกัน อย่างดีนะครับ หรือที่เขาเรียกว่ามีด รูปแบบสาลิกานะครับ เดี๋ยวให้ดูยุคต้นๆก่อนนะครับ ซึ่งแต่ละยุคก็จะมีศิลปะแล้วก็เอกลักษณ์ที่สวยงามเป็นแบบเฉพาะของเขาเองนะครับ โดยเฉพาะยุคต้นๆเนี่ย รูปแบบเขาจะหลากหลายมากๆนะครับ เพราะว่าช่างเนี่ยคือ ไม่สามารถระบุได้เพราะว่าทำกันหลายคนนะครับ บ้างก็ชาวบ้านทำกันเองก็มี แล้วก็ให้หลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ อย่างเล่มนี้เป็นยุคต้นๆนะครับ ยาวประมาณเก้านิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้ว เล่มนี้เนี่ย จะเป็นมีดออกลักษณะมีดชายธงหรือมีดเดือยไก่นะครับ จะโค้งๆ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ลวดลายที่ คล้ายๆกับหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวลนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจและก็อิทธิพลมาจากหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวลเนี่ยเยอะมากเลยครับ เพราะว่า เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วย แล้วก็หลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวลเนี่ยท่าน สำเร็จวิชาการทำมีดก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมยังต้องไป ริเรียนทำมีดกับหลวงพ่อลุ่งเลยในช่วงยุคต้นๆนะครับ ก่อนที่ภายหลังจะเริ่มมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับ เริ่มมีลวดลาย เป็นของตัวเองนะครับ เริ่มมีช่างฝีมือประจำวัดนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยุคต้นๆนะครับ ลวดลายก็จะ แปลกตามากเลยครับ อย่างเล่มนี้เนี่ย สวยมากเลยครับ ลวดลายเขาอักขระยันต์เขาเนี่ย มีเยอะมากเลย มีทั้งยันพระปิดตานะครับ มีทั้งยันตรีนะครับ ยันโตอุ สารพัดเลยนะครับ แล้วก็ ดูคล้ายๆกับเสมาเปลวเพลิงของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลด้วยนะครับ เล่มนี้สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ใบมีดไม่ได้ขัด น้ำมันจักรนะครับ ถ้าขัดน้ำมันจักรจะสวยจะเงากว่านี้นะครับ ออกเป็นลักษณะมีดทรงแบบเหมือนชายธงนะครับ กันแล้วก็แหมที่รัดไว้เนี่ยจะทำจากทองเหลืองนะครับ หรือทองฝาบาทนั่นเอง ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เล่มนี้ยุคต้นๆเนี่ย อายุเขาก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าปีได้ หลวงพ่อเดิมทำทำตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆเลยนะครับ ชาวบ้านทำแล้วก็ให้หลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านเป็นหนุ่มๆนะครับ ยุคต้นๆคนรู้จักอาจจะน้อยนะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อเดิม งดงามมากเลยครับ ทรงสวยมากนะครับมีดไม่โยกไม่สั่น ต่อมานะครับก็จะเป็นช่วงยุคกลางๆยุคกลางๆนี้ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับด้ามงาฝักไม้นะครับรวมไปถึงพวกด้ามงาฝักงาเลยก็มีเพราะว่า จะเป็นยุคที่เราสามารถระบุช่างได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเล่มนี้นะครับยาวเก้านิ้วเฉพาะใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับกัน แล้วก็แหมรัดด้วยทองเหลืองนะครับทองเหลืองเหมือนกัน นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยๆเรียบๆเลย ลวดลายเราจำแนกได้ง่ายเลยครับเล่มนี้ก็คือ ลายหน้าเกี้ยวนะครับ หน้าเกี้ยวเนี่ยก็จะ เป็น ศิลปะฝีมือช่างสอนนะครับ ยุคกลางๆแล้วก็ยุคปลายๆก็จะมีช่างฉิมช่างสอนช่างแมนช่างไข่เป็นต้นนะครับ ก็จะมีประมาณสี่ช่างนี้นะครับ อย่างหน้าเกี้ยวนี่ก็จะช่างสอน เล่มนี้ก็สวยนะครับรูปแบบชัดเจนนะครับ หน้าเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ข้างหลังก็จะมียันนะครับแล้วก็มี คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับสลักไว้ด้วยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมีดช่างสอนนะครับบางเล่มก็มียันตรีนิสิงเหสลักอยู่ ด้วยก็มีนะครับ สวยมากเลย ไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ ก็เป็นมีดอีกยุคหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ เป็นมีดที่ทำให้ หลวงพ่อเดิมเริ่มเป็นที่รู้จักนะครับ จริงๆก็มีดที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นยุคต้นๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นยุคกลางๆก็จะเริ่มมีรูปแบบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นคนก็จะเก็บสะสม อะไรกันได้ ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกช่างฉิมช่างสอนช่างแมนช่างไข่นะครับที่เขาจะ จดบันทึกไว้ในหนังสือนะครับคนก็จะเจอก็จะเลยจำประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆยุคต้นๆเนี่ยมีเยอะเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นยุคปลายๆนะครับ ยุคปลายๆก็อายุประมาณแปดสิบกว่าปีนะครับยุคกลางเมื่อคู่ก็จะต้องเก้าสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับ เป็นอายุของเขานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นด้ามงาฝักงาแบบนี้ก็ต้องเป็นยุคต้นยุคกลางแล้วก็ขยับมาเป็นยุคปลายแบบนี้นะครับ ทั้งสองเล่มนี้ก็เป็นมีดขนาดไซส์สาลิกานะครับนี่ก็จะเป็นภาพจำที่ อ้ำเชื่อว่า คนส่วนใหญ่ที่ เรียนรู้หรือเพิ่งเริ่มเรียนรู้ศึกษามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย มักจะ จำมีดลักษณะแบบนี้ได้ดีนะครับเพราะว่า เป็นรูปแบบที่สวยงามพิถีพิถันแล้วก็มีความกระทัดรัดนะครับ อ่ายาวสามนิ้วใบนิ้วครึ่ง อีกเล่มหนึ่งก็ยาวสองนิ้วครึ่งใบหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ มีดแบบนี้มีต้นทุนในการทำที่ค่อนข้างสูงเลย ไม่ว่าจะเป็น งาของเขาก็ต้องมีต้นทุนมากกว่าไม้อยู่แล้วนะครับ แล้วส่วน ประกอบที่เหลือก็คือ มีเงินนะครับ มีนาค บางเล่มมีทอง ต้นทุนก็จะสูงขึ้นไปอีก ทีนี้การที่เราจะสร้างมีดแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีต้นทุนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้าราชการ พวกคหบดีนะครับ อย่างเล่มนี้อ้ำก็ได้มาจากบ้านคหบดีนะครับ เพราะว่า มีดอย่างนี้นะครับ ตรงแหมเขาแล้วก็ตรงการรัดกั่นรวมถึงที่เหน็บตรงนี้ อันนี้ต้องให้ร้านเงินร้านทองเขาช่วยทำนะครับ จะไม่ใช่งานแฮนด์เมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนยุคต้นแล้วก็ยุคกลางๆนะครับ ต้องมีเนี่ยครับ ต้องมีเขาต้องมีเครื่องทำนะครับ ถึงจะทำออกมาได้ประณีตแบบนี้นะครับ ก็ฟังไว้เป็นความรู้นะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็น มีดช่างฉิมนะครับ เนี่ยครับ เสมาใบโพช่างฉิม มีดเล่มนี้สวยแล้วก็เนียบมาก ถึงแม้ว่ามีดจะเล่มเล็กนะครับ ใบเขาเนี่ยนิ้วประมาณนิ้วครึ่งเท่านั้นน่ะ แต่ว่า องค์ประกอบทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ต่างจากเล่มใหญ่เลย เสมาใบโพแบบเต็มใบก็พิถีพิถันนะครับ เนี่ยลายลวดลายของใบมีดเนี่ยอันนี้จะยังเป็นฝีมือช่างอยู่นะครับ รวมถึงการเหลาด้ามและฝักงาก็ยังเป็นฝีมือช่างอยู่ ที่ต้องให้เครื่องทำก็คือพวกนี้ครับ พวกแหมเขาแล้วก็การรัด รัดรัดหน้าของเขาเนี่ยครับ รัดเงินตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องให้เครื่องทำเนาะ ก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างฝีมือเครื่องจักรกับฝีมือช่างนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบสวยงามแบบนี้เลย เป็นยุคปลายๆนะครับ พวกคหบดี พวกข้าราชการจะชอบกัน ราคาเขาก็จะสูงกว่าประเภทด้ามไม้ฝักไม้อยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าเล็กไป บางคนก็บอกว่าพอดีเลยนะครับ บางคนได้ไปนำไปเลี่ยมห้อยคอนะครับ ได้หมดเลย พุทธคุณเหมือนกันหมดเลยครับ จะเล่มเล็กเล่มใหญ่ด้ามงาฝักงาด้ามไม้ฝักไม้ด้ามงาฝักไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างพุทธคุณ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่าน อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับ อย่างเล่มนี้เนี่ยเล็กที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุคปลายๆเหมือนกัน สองนิ้วครึ่ง ใบก็ประมาณหนึ่งนิ้ว ก็ดูเอาเลยนะครับ เนี่ยครับ เล่มเล็กๆถึง ใบมีดเนี่ยแค่นิ้วเดียวแต่ว่าเห็นไหมครับ เสมาใบโพ ร่องเลือดลายกระดูกงูก็ยังคงมีให้เห็นนะครับ ต้องพิถีพิถันในการทำมากพอสมควรนะครับ คือต้องพิถีพิถันมากๆเลย ไม่ใช่พอสมควรนะ ต้องตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ สำหรับช่างฝีมือแห่งวัดหนองโพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างฉิมช่างสอนหรือใครก็ตามนะครับ กว่าจะได้มีดเล่มสวยๆออกมาแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เพราะฉะนั้น ก็พอได้แบ่งปันมานะครับ ก็ฟังไว้เป็นความรู้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูเอาเลยเล่มไหนสวยเล่มไหนใช่ชอบเล่มไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีให้เลือกชมหลายเล่มหลายรูปแบบหลายขนาดนะครับ มีที่มาที่ไปทุกเล่มเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับ ชอบเล่มไหนโทรมาสอบถามได้ ระบุ อี พี นะครับ หรือบางทีแคปหน้าจอมาสอบถามใน ไลน์ ก็ได้นะครับ นั่นก็จะยิ่งละเอียดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ